ขยับมาดูกีฬาฟันดาบประเทศไทยก่อนหน่อยค่ะ ล่าสุดในการแข่งขัน ไทยแลนด์ โอเพ่น ค่ะ ก็เป็นทางปุณญนุชค่ะ นักกีฬาฟันดาบซีเกมที่คว้าเหรียญทองมาได้ค่ะ สมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทยค่ะ กลับมาจัดการแข่งขันกีฬาฟันดาบรายการ ไทยแลนด์ โอเพ่น Fencing Championship สองพันยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินี หลังเว้นไปนานหลังจากมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ก็จัดเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปี การสถาปนาสมาคม แล้วก็เป็นเวทีให้นักกีฬาทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพ โดยมีชิงชัยกันทั้งหมด สิบสอง เหรียญทองด้วยกันค่ะ ซึ่งวันแรกของการแข่งขันค่ะ มีการชิงชัยกัน สาม เหรียญทองด้วยกัน ได้แก่ฟลอยบุคคลชาย เอเป้บุคคลหญิง แล้วก็เซเบอร์บุคคลหญิงค่ะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักกีฬาหลากหลายชาติ โดยเฉพาะในประเภทฟลอยบุคคลชายค่ะ ที่มีผู้เข้าร่วมเนี่ยทั้งหมด สี่สิบสาม คนจาก ห้า ชาติด้วยกัน ซึ่งไฮไลท์ค่ะอยู่ที่เจ้านันนนทกฎค่ะ หวังไพศิษฐ์มือหนึ่งทีมชาติไทยชุดซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงเลยค่ะ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบบไม่แพ้ใคร ก่อนที่น่าเสียดายค่ะ ที่มาพ่ายแพ้ให้กับจุงฮยุนจากเกาหลีใต้ ห้าต่อสิบห้า คะแนน แล้วก็คว้าเหรียญเงินไปครองค่ะ ส่วนเหรียญทองแดงค่ะ ตกเป็นของกิติคมนุชประภัยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็โนกยูบินจากเกาหลีใต้ค่ะ ส่วนในประเภทเซเบอร์บุคคลหญิงค่ะ เหรียญทองตกเป็นของปุณญนุชพิทักษ์ดวงกมลค่ะ ทีมชาติไทยที่เฉือนชนะพีมพสิทธิ์วงทองศรีจากเมืองทองเฟนชิ่งอะคาเดมี่ไป สิบห้าต่อสิบสี่ คะแนน ส่วนเหรียญทองแดงค่ะ ตกเป็นของต้นข้าวโพแก้วที่ได้ร่วมกับทางอริสาสมเผ่า สองนักดาบทีมชาติไทยค่ะ ส่วนในประเภทเอเป้บุคคลหญิงค่ะ นักกีฬาจากเกาหลีใต้ก็โชว์ฟอร์มได้เหนือชั้นค่ะ กวาดครบทั้งเหรียญทอง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดงค่ะ และสำหรับการแข่งขันในวันที่สองค่ะ ก็จะมีการชิงชัยกันอีก สาม เหรียญทองด้วยกัน ได้แก่เซเบอร์บุคคลชาย เอเป้บุคคลชาย แล้วก็ฟลอยบุคคลหญิงนั่นเอง โดยแฟนกีฬาก็สามารถเข้าชมได้ฟรีนะที่ห้องไอซ์แลนด์ฮอลล์ ศูนย์การค้า ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์นั่นเองค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวรอเชียร์กันได้นะกับกีฬาฟันดาบนะครับ ก็จะได้ก้าวขึ้นมานะฮะเป็นนักกีฬาทีมชาติเพื่อไปแข่งในรายการนานาชาติด้วยนะครับ
ค่ะ